ที่เจ้ามานี่ เพื่อร่วมพิธีฝังเมิ่งกู่เหรอ
นางเป็นอาของข้า หวังว่าท่านจะอนุญาตให้ข้าร่วมรำลึกถึงวิญญาณของนางด้วย
เจ้าคิดปิดบังข้าหรือยังไง
ท่านอาเป็นญาติคนเดียวของข้าในเจี้ยนโจว นางคอยดูแลข้าเสมอไม่เคยขาด อย่างน้อย ข้าก็ควรได้ตอบแทนนางบ้าง ท่านชาย เห็นว่ายังไง
หากข้าให้เจ้าไปที่ฉีหยุนซาน เจ้าอาจไม่อยากกลับมาแล้วก็ได้
ท่านชายเพคะ ท่านน่าจะยุ่งมาก ถึงได้ลืมสัญญาที่ให้ข้าไว้ ข้าจะต้องไปอยู่ที่วังอื่นของท่าน หากข้าไม่กลับมาที่นี่ ไม่ว่าข้าจะหนีไปไหน ข้าก็เป็นเพียง หมากบนกระดานตัวหนึ่งของท่าน
นี่เจ้าขู่ข้าเหรอ
<laughs> ท่านคงล้อข้าเล่น ตงเกอคนเดียวจะกล้าข่มขู่ท่านชายได้ยังไงเพคะ ข้าเชื่อว่า นูเอ๋อฮาชื่อผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีวันล้มเลิกแผนหรือผิดคำสัญญาเพราะผู้หญิงคนเดียวแน่นอน
เจ้าแน่ใจนะว่าจะกลับมา
ตามที่กล่าวไว้ ข้าทำตามคำสัญญา
อืม เจ้าพูดถูกแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะหนียังไงก็ไม่พ้นมือข้าไปได้หรอก นอกจากข้า ไม่มีใครกล้าแต่งงานกับเจ้าหรอก อืม ถ้าเช่นนี้ เจ้าก็ไปได้
ขอพระทัยท่านชาย ตงเกอขอตัวก่อนเพคะ
ทำตามสัญญา ตามที่กล่าวไว้เหรอ